แม่เอาออก
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะกระป๋องตัง กระป๋องตังดูสินะลูกมันเก็บไปพากัน ทุบ พากันเย็บจนบีเบิดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยมาแกะเด้อพี่น้องเออมาเด้งเด้อมาได้ได้เลยเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งกัน เบิ่งกันจ้ะ แกะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะ แล้วก็มาเบิ่งเด้อว่าเงิน Australia เป็นยังไง
เออดูกับเขาไป
Australia จักรยานขนาดพี่น้องมันเป็นสเตนเลสเนาะ
เออ
จ้าคนเลยอยากจะปฏิหุ่มพึ่งพี่น้องเลยบางคน
เอ้ยคนไหนไม่ด้วย
มีฮอตอะไรมีฮอตบุมแมลง
นี่ก็ลง
มีฮอตสติ๊กเกอร์บุญน่ะ จักเพลยเยาะพี่น้องเลย
นี่ก็มา
เบิ่งเด้อว่า เงิน Australia มันมี
แยกเหรียญไปแยกสีเหลืองมา
เอาแยกแยกแยกสีเหลืองอยู่กับ
สีเหลือง
อยู่กับสีเหลืองลูก
มาลูกแยก
สีขาวอยู่กับสีขาวเหรียญไหนเหรียญเล็กเหรียญใหญ่
สีเหลืองเราไปหยอดกระปุก ต่อ
นี่เหรียญเล็ก
เหรียญไว้
นี่ก็แยก
ดูด้วย
ตอนนี้ก็แยกก่อนเดี๋ยวจะแยกก่อน แบงค์เอาแยกสีโค้งก็แยกไปแบ้งค์มาอยู่กับแบ้งค์
นับคร่าวๆเดี๋ยวเราจะนับคร่าว
แม่ผมใส่กระปุก
ยัง
ๆยังครับยังแยก
สีขาวมาอยู่กับสีขาว
แยกสีเหลืองสิคงก็แยกเก็บสีเหลืองไปสิ
เหลืองก่อนลูก
go
ก็นั่งดูไป
สีขาวก็มาอยู่กับสีขาว
มาคิงแยกสีขาว แม่เอาแบงค์ไป
เอ้ยเดี๋ยวรอก่อน
ผมก็แยกเหรียญไปสิผมก็แยกไปสีลูกสีเหลือง
คงได้สี
เตรียมก่อน
ครับผมก็แยกไปสิลูก
อ้าวดูดู
อันนี้คือเงินเก็บของสองพี่น้องอันนี้นะเบิ่งดูนี่มันเป็นอะไรตอนนี้จะกำลังแยก
ไปไทยมา
อ้าวใส่
จากแขก
เอามือออกก่อน
จากแขกจากญาติมิตรพี่น้องที่มาหานะจากพี่
อ้าวดูเขาเลย
น้อง เพิ่นมาเพิ่นกับป้อนเสื้อมือเสื้อมือจังซี่ก็คือพ่อกับแม่
จับ
เออไปยอดกระปุก
ดูโค้งเลยอ้าว เอ้ย
พ่อหนูได้เยอะกว่าพ่อ โอ้
เอาเบิ่งดู
โค้งก็นั่งดีๆให้น้องดูด้วย
แยกหรือยังสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีขาวก็แยกไปเลย เหรียญเล็กๆก็อยู่กับเหรียญเล็กๆเหรียญใหญ่ๆก็อยู่กับเหรียญใหญ่ๆตัว
จะได้นับ
จักขี้ดินขี้ดอนพุ่นน่ะเต็มอยู่อันเนี้ยอันเนี้ยอยู่พุ่นน่ะจัก ผ้ากันดินเหลือกระดอกระดอเอ๊ะเพิ่นว่าโอ้อันนี้ก็
เอ๊ะ
เอ๊ะน้ำขาวเหรอเอ๊ะน้ำขาวเหรอนี่ก็เอ๊ะน้ำขาวว่ะโอ้มาเบิ่งน้ำขาวมาเบิ่งน้ำขาว
ได้เยอะกว่าพ่อผู้พ่อโซ่พ่อโซ่เล็กมาก
เหรอมี puzzle ด้วยเหรอ
พ่อ
เย้
หมดหรือยังสีทอง
ผมมือแปะๆก่อน
เอ๊ะ
นั่นไง พ่อนั่นไง
เอามานับเบิ่งดูบัดนี้นะเอากองไว้ซะก่อนแล้วก็เอาเงินสีขาวบัดนี้ จังมานับกันเบิ่งว่ามันได้เท่าเลอเท่าเลอเนาะอ่ะ
จะได้มีตังค์เยอะๆไปซื้อบ้านใหม่
เออตักเป๋ๆเลย
ใช่ลูก
เอาเอาเอา เอาแล้วไหม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
หลังจาก
มาเบิ่งครับมานับเงินนะครับจากไก่
ที่
สองตัวป่วน เหยียบกระป๋อง กระปุกออมสินแตกนี่สองตัวป่วนเหยียบแตก
นับเรียบร้อยเฮานับเรียบร้อยบัดนี้เฮามาเบิ่งบัดนี้
นับเขานับคร่าวๆโดยประมาณอันนี้ประมาณ500เหรียญ โดยประมาณ500เหรียญ
<laughs>
500เหรียญตกเป็นเงินประมาณจากบาทบ้านเรา Dollar หนึ่ง Dollar หนึ่งก็ คิดทิม24บ่ทิมแล้วเนาะก็คิด
อืม
24เนาะ1 Dollar Australia ประมาณ24เหรียญ
เอาแล้วมันเป็นในเรื่องเงินของประเทศเขามันมีแนวเลยแน่ล่ะ มันมีเงินของเขา
เงิน Dollar Australia มีอันนี้ ตั้งแต่ 5 เซน
มีแบบนี้เลย มันเป็นแนวเลย5เซนสิเลย
5 เซน
สิเลย5เซนหยิบให้เบิ่งแหน่
นี่5 เซน เหรียญน้อยก็มูนี่5เซน
หยิบให้แหน่ สิเลย5เซน อันนี้คือ5 เซน
5 เซน นะคิงถือไว้ 5เซนเป็นยังไงโชว์
อ่า โชว์ให้แม่ดูสิ
โชว์สิ นี่ 5 เซน
มี 5เซน แล้วก็มีอะไรอีก
นี่ 10 เซนนะของ10 เซน
อันนี้เซน 10เซนก็มี10เนาะมี10อันนี้
10
5ก็มี 5เนาะ 10ก็มี10
10 เซน 20เซนนี่
อืม
20เซน50เซน
อืม อันนี้เป็นเหรียญเงินก่อน
เหรียญทองนะครับเขาจะมีสองเหรียญแค่นั้นแค่มี
เขาวางตรงนี้
1 เหรียญ1 Dollar
เขาวางตรงนี้
1 Dollar อันนี้24บาท24บาท1เหรียญ
อืม
2เหรียญ
วาง
เนี่ย2เหรียญ
อืม
24อันนี้คูณ2ครับ
เหรียญน้อยเนาะเป็น 2 ดอลเนาะเป็น 2 ดอล
24 เป็น2 ดอล 2ดอลครับ
อันเหรียญนะมีสีเงินกับสีทอง
24 บาทอันนี้ 48บาท
1 บาท
อันนี้24บาทบ้านเรา1 Dollar 2 Dollar
มีคือว่าอันเหรียญน่ะนะเหรียญน่ะมันมีสีเงินกับสีทองบ่ถ้าเหรียญนะถ้าเป็นเหรียญ
มีสีเงินสีทองเริ่มจาก5เซน5เซน10เซน
สีเงินสีเงินแล้วเป็นเส้นบ่
เป็นเส้น
เขานับเป็นเส้นบ่
เป็นเซนครับเริ่มจาก 5เซน
อ๋อเป็นเส้น เริ่มจาก5เส้นสิเลย 5เส้นมาเบิ่งใหม่ดู
5 เซน นี่5 เซน
เริ่มจาก 5เส้นอ๋อ 5เส้นแล้วก็ถ้าเลิกก็
5 เซน 10 เซนอยู่ในของ 10 เซนนี่10 เซน
10 เส้น 10 เส้นอยู่สิเลยลูก 10เส้น 10เส้นก็เป็นเลข1กับเลข0เนาะแล้วก็ต่อไป
10 เซน 20เซน
อ๋อ20เส้นแล้วก็
20 เซนแล้วก็50เซน
อ๋อเงินเส้นแล้วมีอยู่ประมาณ5ขนาดเอ้ย4ขนาดบ่
50 เซน
1 2 3 4มี 4 5เซน10 เซน20เซนและ50 เซน
สี่ขนาด อ่า เป็นเงินเหรียญเป็นเงินเหรียญทองเอ้ยเหรียญเงินจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ยเงินประเทศ Australia นะมาเบิ่งเงินเส้นเรียบร้อยบัดนี้เฮามาเบิ่งอันสีทองเนาะบัดนี้สีทองมันเป็นในเด้อพอ สีทอง
สีทองก็มี1 Dollar แล้วก็2 Dollar 1 เหรียญ2เหรียญเขาเอิ้น
อืม
Dollar เนาะ
อืม
1เหรียญ2เหรียญนี่เงิน1เหรียญนี่
เงินหนึ่งเหรียญเป็นเงินจังซี่เนาะเงินหนึ่งเหรียญจังซี่
24บาทครับ24บาทโดยประมาณนะ ค่าเงินมันก็แล้วแต่นะครับช่วงผมมา
แล้วแต่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ช่วง10 ปีที่แล้วก็จะประมาณ30 บาทแค่นี้1 ดอลลาร์30 บาทถึง31 บาท
คงจะทำพัง
แต่ตอนนี้เหลือแค่24 บาท
ประมาณนั้นเนาะ บัดนี้เงินแบงค์ได้สักเขาเบิ่งได้เลยอันนี้อันมาจากอันข้างเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้
จากกระปุกออมสินแตะ
กระปุกออมสินแตะนี่แหละนี่นะ
มันนับเบิ่งคร่าวๆ
เขาเอาไปเย็บจ้ะพี่น้องลูกเอาไปเย็บแล้วมันพังมันแตะก็เลยยานมันนั่นถืออันแข้งขาเพิ่นเนาะก็เลยมาแกะซะมาแกะนับซะแต่ก็
อ้าว โอเค
เงินอันนี้เฮาก็เราไปยอดกระปุกคือเก่าแหละจ้ะแต่เรามานับ
วางไว้ลูกอันนี้ โอเควางไว้อันนี้วางไว้
ก็มานับเพื่อเบิ่งแล้วก็เรามาเบิ่งว่าเงิน Australia กับเงินไทยเป็นนะเลย
เอาอันใหม่เอาแบงค์ใหม่เราจะเก็บเราจะถือแบงค์
ถือ
พี่คงจะถือแบงค์ครับพี่คงจะถือแบงค์
ต้องถือแบงค์แล้วได้บัดนี้ไหนแล้วนับเบิ่งแบงค์แล้วได้บัดนี้แบงค์เบิ่งแบงค์บัดนี้ อ่อนอัวขนาดพี่น้องเอ้ย
เอา
หนึ่ง
เอาเป็นเด้อแบงค์ห้าบัดนี้อันนี้มันมีจักแบงค์
แบงค์อันนี้แบงค์5 เหรียญนี่มีแบงค์5เหรียญก่อน
เพราะ
5 เหรียญ
อันนี้มันมีจักแบงค์ลูกอันนี้คือเงินมาจากกระปุกเด้อนี่
แบงค์ 5 เหรียญ
อันนี้คือเงินมีจากกระปุกเอาแบงค์5เหรียญมีจักใบเอามานับเพื่อแม่เบิ่งดูแบงค์5แบงค์5เหรียญเอานับเอามาโฮมกันแบงค์ 5
แบงค์ 5แบงค์ 5เหรียญ เสียงดังๆดู
สี่
<laughs> เบิ่งลูกคอยนับเหรียญนักแบงค์เด้อพี่น้องเบิ่งปูนปูนเลย
ห้า
หก
<laughs> เอาเฮ้ยเอ้ยนับเอาแบงค์5มีจักใบลูก เอามาเฮ้อลูกดูแบงค์5มีจักใบ
วิคิงนับ
นับเอาพี่คิงนับเพื่อแม่เบิ่งดู
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เออกระโปรงลงเลยวะลูกเบอร์นับหนึ่งแล้วกระโปรงไว้โลด
หนึ่ง
โป่งลงโป่งลงลูกโป่งโป่ง
วางลง
สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด
มีจักใบลูก
แปด
วางไว้หนึ่งกองต่อไปแบงค์เพลอบัดนี้
มีแบงค์10 ตอนนี้อ่ะ
แบงค์ 10 5แล้วก็ต้องเป็น10บัดนี้ 10 นับดิ
แล้วพี่โค้งให้พี่คิงนับลูกให้พี่คิงนับมีกี่แบงค์10
คงถือไว้คงถือไว้เฮ้อเอ้ยนับลูกถือไว้เฮ้อพี่คิงไป ถือไว้ก่อนเฮ้อพี่คิงเอาแบงค์
หก นายคงจะถือให้
นั่นอ่อนอัวแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่บอกว่ามีแบงค์5แบงค์10
แล้วก็แบงค์อะไรอีกพ่อ
แบงค์ 20แบงค์20อ่ะนับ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 
โค้ง please สิ please ให้น้องสิน้อง please โค้งก็ให้โอเคเย่สิพี่
Hello VB
please แล้วก็ต้องให้น้องนะลูกให้พี่นะลูกนะ
นี่มัน อาคงถือแบงค์ร้อยไว้ลูกถือแบงค์ร้อยไว้ นี่
เอานับต่อไปก็เป็น
คงถือแบงค์ร้อยไว้ลูก
แบงค์อะไรลูก
นี่หนึ่งแบงค์ร้อย
ถือแบงค์ร้อยกับถือนี้
แบงค์ 10 ต่อไปจะเป็นแบงค์10แบงค์10มีจักใบ แบงค์10มีจักใบนับ
หนึ่ง สองสาม
โอ้
สี่ห้า หกเจ็ด
นะ พอ
แบงค์ 10มี7ต่อไปแบงค์10แล้วแบงค์เพลอบัดนี้
เจ็ด แบงค์10แล้วก็แบงค์20ให้พี่ขิงครับ
Please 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 แบงค์20ให้พี่ สีอะไรลูก
แบงค์20
ให้พี่คิงซะ
สี red
สี red โอเคสี
เรด
red มีหนึ่งใบ อ่ะต่อไปแบงค์อะไรลูก
แบงค์50แล้วแบงค์50แล้วก็มีแบงค์50ให้พี่ขิงครับ
ตุ้มเป๊ะเลยเห็นไหม
นี่แบงค์50ก็มีหนึ่งใบ
มีหนึ่งใบแล้วต่อไปแบงค์สุดท้ายคือแบงค์อะไรคะ
แบงค์100
โอ้อยากได้เด้แม่นั่นอยากได้แบงค์อันนี้หลายๆเอออ้าวต่อไปเรามาเบิ่งดู
แบงค์เขียวเขาบอกแต่แบงค์เขียวนะ แบงค์เขียวนี่2,400 บาทใบหนึ่ง
Mixing กัน
2,400 บาทใบเดียว
เราจะมา mixing กันแล้วนะ
แบงค์ร้อย เขามีแค่นี้ครับใหญ่สุดของ Australia
แล้วก็นับ
แบงค์ใหญ่สุดคือ100เขามีแค่ใหญ่สุดแค่100
มาดูโซ่ดีๆ นี่นะพี่น้อง
แบงค์เขาจะเป็นในคล้ายๆพลาสติกนะครับเนี่ยเขาจะกำแล้ว
เนาะ
เขาจะกำบี
กำกับมีอันนั้นเนาะ
มันจะคืนเลยนะแบงค์เขาจะเด้งคืนเลย
นอกจากว่าเอาอันกรรไกรมาตัดเนาะจังหาด
ไม่มีการยับ พลาสติก เข้าเครื่องซักผ้าเขายังไม่เปื่อยนะครับเงินของ
เครื่องซักผ้ายังบ่มีเปื่อย
Australia
เบิ่งพุ่นเป็นคือ
นี่คือแบงค์ Australia จะเป็นพลาสติกนะ
อันนี้ใหญ่สุด
นี่ใหญ่สุดเลยนะ
คือแบงค์ร้อย
100เนี่ย
แบงค์ร้อยรองลงมากับแบงค์เพลือ
ไม่มีเปื่อยนะเข้าเครื่องซักผ้าเขายังจะบ่เปื่อย
รองลงมาก็คือแบงค์
50
50แล้วก็แบงค์ซาวพี่น้อง
20
แล้วก็แบงค์ซาวจ้ะแบงค์ซาวแล้วก็มีแบงค์ 10
แบบนี้
แล้วก็แบงค์5สิเหลือแบงค์5มาคือแม่เบิ่ง
แบงค์ห้า
นี่คือแบงค์5มีแค่นี้ค่ะ
กระปุกแตก
นี่คือ
กระปุกแตก
นี่คือเงิน Australia มีอยู่แค่นี้อ่ะพ่อบอกสิมีอ้าวพ่อบอกสินี่คือแบงค์ห้า
แบงค์ห้าครับ
ประมาณจักบาท
ห้าแบงค์ห้าเท่าไหร่ล่ะห้าก็นี่120 บาทเนี่ยเนาะ
ยึ่งให้มันดีๆให้มันตรงๆเนี่ย
120 บาท แบงค์10ก็
ช้าช้าช้า
แบงค์10ก็240 บาทแหละนะเนาะ
ๆอืม
เพราะว่า rate 24เนาะ
อืมอืม
แบงค์20เด้แบงค์20ก็480แล้วเนาะ
ประมาณนั้นประมาณคร่าว
คร่าวๆเนาะคิด rate 24แบงค์50นี่ก็1,200แบงค์100ก็2,400เนาะ
ๆตัวเลขน้อยเด้อค่ะแต่เราแต่ว่าราคา
ใบเดียวใบเดียวเนาะปกเงินหมื่นเงินแสนบ่หลายได้ประเทศ
แพง
<laughs> เงินแสนเงินล้านบ่หลายนะ
มันราคาใหญ่เนาะเงินตัวเลขน้อยผันราคาใหญ่นี่คือเงินทางประเทศอื่นเนาะพี่น้อง
พี่ขิงเก็บ
โอเคโอเค
เราจะไปหยอดกระปุก
แค่นี้แล้วจ้ะนะพี่น้องเอ้ย
เขากระปุกไหน
นี่ลูกเราไปหยอดกระปุกเล็กแทนนี่แล้วไปหยอดกระปุกเล็กแทน
แค่นี้เด้อสนะ
ไหน
เรามีกระปุกเล็กแทนเอาเหรียญสีขาวอย่างเดียว
ต่อไปเฮาก็ละอันไปยอดกระปุกแล้วพี่น้องเอ้ยแค่นี้แล้วจะขอลำลาขออำลาขออำลาเลยจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่พี่น้องจ้า
สีเหลืองลูก
เงินหยอดเหรียญ
เขาหมดแล้วเขากินอิ่มแล้ว
ก็ตบมือแล้วก็เย่โอเค
เย้
เย้
เย้ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาไปแค่นี้เด้อจ้ะถ้ามักก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะคะ สาวผู้ไทยนาบัวบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ย
ทีนี้เราหยอดข้างใน
จัด